สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมงเวลา 9 นาฬิกาค่ะ นายกรัฐมนตรีระบุการเยือนประเทศกัมพูชาประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี โดยเฉพาะการเป็นหุ้นส่วนเศรษฐกิจบริเวณชายแดน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กล่าวในรายการพิเศษถึงความสำเร็จในการเยือนประเทศกัมพูชา โดยระบุว่าเป็นไปตามคำเชิญของสมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีประเทศกัมพูชา ซึ่งให้การต้อนรับเป็นอย่างดี โดยในอนาคตจะมีการพูดคุยระหว่างสองประเทศอย่างไม่เป็นทางการปีละครั้ง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ซึ่งกัมพูชาเห็นด้วยในเรื่องนี้ ส่วนเรื่องความมั่นคงให้ความสำคัญของการเป็นหุ้นส่วนเศรษฐกิจ เพื่อให้เกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกัน และอนาคตของทั้งสองประเทศ รวมถึงอาเซียน ให้มีศักยภาพในการเจรจาทางการค้า โดยเฉพาะสินค้าเกษตร ให้มีผลผลิตราคาสูงขึ้น และการเชื่อมโยงเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนในปีนี้ มี 5 พื้นที่และเพิ่มอีก 7 พื้นที่ในปีหน้า
ต่อเชื่อมโยงทั้งในระบบ infrastructure นะครับถนนเส้นทางรถไฟต่างๆก็เมื่อวานนี้ก็พูดในเรื่องนี้ก็วันนี้เราก็เสร็จเมื่อวานเซ็น MOU ไปเรื่องของเส้นทางรถไฟใช่ไหมปอยเป็ดเชื่อมต่อมีระยะอีกนิดเดียวที่ยังไม่เรียบร้อยเราก็จะทำให้เสร็จเร็วๆเราจะสามารถเชื่อมต่อการขนส่งสินค้าการโดยสารต่างๆได้ต่อเนื่องสักทีนะแต่อดีตเคยมีมาแล้วแต่มันชำรุดและไม่ได้ทำมา แล้วก็พูดถึงเรื่องของการ เขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับซึ่งจะต้องมีกติกาต่างอีกมากมายผมบอกแล้วว่าเป็นคลัสเตอร์นะไม่ใช่ค้าขายอย่างเดียวต่อไปมันต้องมีทั้งที่อยู่อาศัยสถานที่ประกอบการค้า อุตสาหกรรมขนาดย่อมอะไรต่างๆเพื่อต้องการให้มันเกิดเมืองชายแดนขึ้นมาให้ได้เราก็จะเริ่มให้ก่อน
ไปที่ข่าวต่างประเทศค่ะ เกิดน้ำท่วมฉับพลันไหลทะลักเข้าไปในเมืองแห่งหนึ่งของโคลัมเบีย ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บนับ10คน ฝนที่ตกกระหน่ำทำให้เกิดน้ำท่วมและไหลทะลักเข้าไปในเมืองฟูซากาซูกาซึ่งตั้งอยู่ห่างจากกรุงโบโกตาออกไปราว 100 กิโลเมตร โดยน้ำได้ไหลทะลักท่วมถนนหลายสายอย่างรวดเร็วทำให้รถราที่กำลังสัญจรไปมาติดค้าง เจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจราว 300 คนต้องรีบเข้าช่วยเหลือนำผู้ที่ติดค้างอยู่ในรถออกมา ขณะที่อาคารที่พักอาศัยในหลายชุมชนในเขตเปคินและซานตามาเรียพังเสียหาย มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย1คนและบาดเจ็บอีกกว่า 12 คน โดยหน่วยป้องกันภัยพิบัติได้เข้าไปตั้งศูนย์ช่วยเหลือบรรเทาภัยพิบัติในพื้นที่แล้ว และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา 9 นาฬิกาค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในเวลา 10 นาฬิกา สวัสดีค่ะ
หายนะรออยู่แล้ว ทุกครั้งที่เจ้าภาพอย่างเรา ปล่อยให้มีเหล้าอยู่ในงาน มาร่วมจะเป็นเจ้าภาพที่ดี ตัดเหล้าออกจากงานกันนะครับ
เริ่มตั้งแต่วันนี้ เมืองสะอาด คนในชาติมีสุข
ก็เตือนใจให้นำธรรมะเข้ามาตั้งไว้ นำสติ